ข้าพเจ้าถึงคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดแห่งข้าพเจ้า ขอพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ จงเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ให้มีปัญญาแจ่มใสมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า โปรดประทานพรแห่งความสำเร็จสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งใจ ขอให้บุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาจงหนุนส่งให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่รุ่งเรือง ปราศจากทุกโศกโรคภัยมีความสุขสงบทั้งกายและใจ ด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาข้าพเจ้าเริ่มต้นบทสวดนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแด่ชีวิตของข้าพเจ้าและผู้คนรอบข้าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระอรหันต์ผู้ตรัสสู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธมะอาอุธัมโมมะอาอุสังโฆ มะอาอุ ขอคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องข้าพเจ้าให้พ้นจากอุปสรรคทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัญจพุทธานะมามิหัง ข้าพเจ้านอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระมหาโพธิสัตว์ผู้ประทานพรแห่งปัญญาและความสำเร็จ ณชาลิตมหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้โชคลาภอันยิ่งใหญ่จงมีแก่ข้าพเจ้าไม่ขาดสายดุจธาราไหล มหาลาภังภวันตุเม มหาโภคัง ภวันตุเม ขอให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติอันไพบูลย์ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย สีวลีจะมหาเถโรเทวตานราปิจวันทามิ ข้าพเจ้านอบน้อมแด่พระสีวลีมหาเถระผู้เป็นเลิศทางโชคลาภขอให้ข้าพเจ้ามีความรุ่งเรืองดุจพระองค์ นะมะพะทานะชาลีตอรหังจุติ มหาเถโร ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภอันประเสริฐได้รับพรแห่งความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภัง ภวันตุเม ขอให้กิจการงานและโชคลาภของข้าพเจ้าจงสำเร็จลุล่วงด้วยดีณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดี ยะเอ็นดู ขอให้ข้าพเจ้ามีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนเมตตาให้โอกาสอยู่เสมอณชาลีตปู่เจ้าเขาเขียว ขออัญเชิญบารมีแห่งพระฤาษีผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ข้าพเจ้าเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะมะพะทานะชาลีตอรหังจุติ มหาเถโร ขอพรจากพระอริยะเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญรุ่งเรือง อิทธิฤทธิพุทธานิมิตตัง ขอให้บุญบารมีแห่งพระพุทธเจ้าเป็นกำลังเสริมให้ข้าพเจ้าพบแต่สิ่งดี ฮ่าฮ่าโภคโภชวรัง พุทโธ ขอให้ข้าพเจ้าได้ครอบครองทรัพย์สินอันมั่นคงมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาตลอดไป นะอุอามะนะอุอามะ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง พุทธมะอาอุธัมโมมะอาอุสังโฆมะอาอุ ขอให้พระรัตนตรัยปกปักรักษาให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความโชคดี สัพเพเทวาสัพเพ อารักขา ขอให้เหล่าเทวดาทั้งหลายช่วยปกป้องคุ้มครองนำพาความสำเร็จและโชคลาภมาให้ พุทธมะอาอุจงมานะชาลิตมหาโภคา สัมปติฉามิ ขอให้ข้าพเจ้าประสบโชคลาภทรัพย์สินไหลมาเทมาสมความปรารถนาทุกประการ ขออานิสงส์แห่งบทสวดมนต์นี้ จงเป็นพลังเสริมโชคลาภให้ข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งที่ทำ ขอให้ความสำเร็จจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ขอให้ข้าพเจ้ามีเสน่ห์เป็นที่รักของผู้คนมีคนเมตตาให้โอกาสอยู่เสมอ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคและภัยพิบัติทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับพรแห่งความสุขความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ความสมหวังทั้งปวงจงเป็นของข้าพเจ้าเทอญ สาธุสาธุ สาธุ